เอาล่ะ ท่านราชินีเงือกเรียกเราแล้ว เรียกแล้วเหรอเพคะ ใช่แล้วล่ะ เจ้าปลาน้อย
ท่านแม่คะเรียกฉันมาทำไมคะ เมื่อไหร่จะเอามงกุฎให้ฉันได้สักทีเนี่ย ท่านแม่คะ เอลลี่มาแล้วค่ะ มีอะไรให้ฉันรับใช้ไหมคะ
ไม่มีอะไรมากหรอกลูก
เอาท่านแม่คะฉันเบื่อแล้วอะค่ะ ถ้าจะมีเรียกฉันมาเพื่อให้มงกุฎก็ไม่ต้องเรียกนะคะ
ๆเย็นสิลูกไวโอเลต เออไม่มีอะไรหรอกลูก
แล้วสรุปท่านแม่เรียกฉันมาทำไมเหรอคะ
ก็นี่ไงล่ะจ้าลูกแม่ดูสิมงกุฎที่หนูอยากได้
ว้าวแม่มันเลิศมากเลยล่ะค่ะ หนูขอเลยแล้วกันนะ
ใจเย็นสิจ้าไวโอเลตแม่เนี่ยยังเลือกไม่ได้หรอกนะ เดี๋ยวจะเลือกอีกทีแล้วกันว่าใครเป็นเด็กดีนะ แม่เลือกไม่ถูกหรอก เอาแหละ เจ้าปลาน้อยมานี่สิ รับทราบแล้วเพคะท่านหญิง เดี๋ยวปลาน้อยจะไปเก็บให้อย่างดีเลยนะคะ ท่านหญิงนะท่านหญิง มีลูกตั้งสองพระองค์จะเลือกใครเนี่ย
โซดาโซดาป๊อปอ้าฮะช่วงนี้โลกมนุษย์นิยมเพลงนี้มากเลยล่ะอ้าฮะฮ่าฮ่าไปดีกว่า
โซดาโซดาป๊อปโซดาโซดา
สรุปมันร้องไงเนี่ย เอ๊ะ เมื่อกี้เหมือนเห็นท่านพี่นะ เอ๊ะ อะไรอะ อะไรตกลงมาไหนลองเข้าไปดูใกล้ๆสิ เอ๊ะ อะไรกันน่ะ มันตกมาจากไหนน่ะ โลกมนุษย์งั้นเหรอ ดูสวยดีนะ เอ๊ะ ส่องดูสิเหมือนจะเป็นที่ขายสมบัติเลยอะ
แผนที่สมบัติตั้งหากล่ะ
ทำไงดีนะ มันจะเจอไหมเนี่ย ไหนลองกดออกมาสิ เอ๊ะ อะไรเนี่ย นี่มันแผนที่สมบัตินี่นา เอ๊ะ อะไรกันเนี่ย ว้าว ฉันจะรู้ไหมนะ แผนที่สมบัติท้องทะเลไม่อาจทราบได้เลย เย้ แต่ก็ยังสงสัยอยู่ดีนะ ว่าแต่แถวนี้มีอะไรอีกไหมนะอ้อ มีหอยไหนลองฟังเสียงสิ
สวัสดีครับ ตอนนี้คุณค้างการชำระหนี้ 2,000 บาท
เอ๋นี่มันคอเซนเตอร์นี่นาเดี๋ยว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 ฉันไม่อยากได้คอเซนเตอร์ ไปดีกว่า เฮ้ย มันก็นานเท่าไหร่แล้วนะที่ท่านแม่ขังฉันไว้ในพระราชวังไม่ได้ออกมาสักที เอ๊ะ นั่นใครอ่ะ ไหนขอลองเข้าไปใกล้ๆซิเอาปีเลยชูเว็บอ้าว เอ๊ะทำไมเธอถึงมีหางอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนายมาทำไม
นี่ออกไปเลยนะ อย่าทำอะไรฉัน อย่าทำ อย่าทำ เดี๋ยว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 ก่อน ฉันไม่ทันจะทำอะไรเลย ตายแล้วตายแล้วหนีดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรายังไม่ได้คุยกันเลยนะ เออ ท่านแม่คงโกรธแล้วมั้ง กลับดีกว่า
นี่แม่บอกอีกครั้งแล้วค่ะว่าห้ามออกไปนะ
อะไรนะ นี่พี่ออกไปอีกแล้วงั้นเหรอ เราจะแต่งงานกันอยู่แล้วนะ เดี๋ยวก่อนสิแม่ ผมอธิบายได้นะ
ไม่ต้องมาพูดเลยนะลูกคนนี้นะ
ใช่ใช่ เดี๋ยวสิแม่ ฟังผมก่อนนะ
ไม่แม่จะไม่ฟังอะไรทั้งนั้น ต่อจากนี้ลูกห้ามออกจากวัง
เดี๋ยวสิแม่ทำไมล่ะ ก็เดี๋ยวพี่จะไปมีความรักใหม่ยังไงล่ะ ฉันไม่ยอมหรอกนะ ฉันรู้ว่าเธอน่ะไม่ได้รักฉัน แต่พอครอบครัวเราเนี่ยเหมือนกันก็เลยต้องแต่งงานกันยังไงล่ะ เดี๋ยวสิไม่นะ ฉันอยากมีอิสระ ไม่ ไม่มีวัน เออทุกคนอันนี้เราใช้เป็นแพ็คนี้นะคะ แล้วก็ใช้แอปเปลี่ยนเสียงบางอันนะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ เราคือ PRINKY and น้องหมึกค่ะ